ธรรมะสวัสดีจ้าทุกคน วันนี้วันมาฆบูชานะจ๊ะ วันนี้ วันมาฆะพบปะกันด้วย เอื้องเหลืองจันทบูร หรือ เอื้องนกขมิ้นจันทบุรีนะ สีสวยมากปีนี้ออกกอ เอ่อชช่อใหญ่มากอ่ะ มันเป็นกอมีหลายเส้นแต่มันออกพร้อมกันนะ สวยมาก ข้างล่างนี้ก็จะเป็นที่ออกก่อนนะ ถ้าออกก่อนสีก็จะเข้มนิดนึงออกมาได้หลายวันแล้ว รอรับช่อข้างบนที่เพิ่งออกนะจ๊ะ น้องๆเพิ่งออกก็จะสีอ่อนลงไปนิดนึง เป็นกล้วยไม้รากอากาศนะจ๊ะ นี่บางช่อบางดอกยังไม่บาน อันไหนที่บานแล้วก็จะ ออกมาแบบสียังอ่อนอยู่ โดยรวมแล้ว สวยมากเลย ใครได้ปลูกได้เลี้ยงนะ ใครที่รักกล้วยไม้ เห็นกล้วยไม้ออกดอกก็ชื่นใจเนาะ เดี๋ยวดูสิ ดูช่อใหญ่ๆ ดูกอของเขานะคะ นี่ฟอร์มก็จะเป็นอย่างนี้ ถ่ายไกลๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะ สวยมากเลย อันนี้ยังเช้าอยู่นะ เก็บภาพทุกวันเลย ดูทุกวันเลย แต่ทำเป็นวิดีโอนี่เพิ่งทำเนาะ ทำมาตั้งแต่ยังตูม ถ่ายมาตั้งแต่ยังตูม ตัวนี้บานเกือบหมดแล้วนะจ๊ะ แต่ข้างบนก็คือบานยังไม่หมด บานยังไม่สุด เพิ่งบาน สีก็จะต่างจากข้างล่าง ข้างล่างบานมานานแล้วก็จะสีเข้มขึ้นนิด โอเคค่ะ วันนี้ชม เหลืองจันทร์ เหลืองจันทบูร หรือเอื้องนกขมิ้น จันทบุรีนะ เป็นกล้วยไม้รากอากาศ เดี๋ยวให้ดูรากของเขานี่ กล้วยไม้รากอากาศ นี่คือลำกอของเขานะ เนี่ยกอของเขาแล้วก็ไหลย้อยลงมานี่ค่ะ ย้อยลงมาเป็นแบบนี้ค่ะ สวยนะ เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ